สอนรับผลเสือถาวรและผลโมจิฟรีเว็บ Blox fruit-zone เข้าร่วมกิจกรรมได้ที่เพจร้านเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มผลเสือให้ดูก่อนนะครับ ว่าเว็บนี้แจกจริงไหมครับ กดไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็สร้างซองอังเปาครับ ใครเติมไม่เป็นกดตรงนี้นะครับ มาสุ่มผลเสือครั้งละ9เครดิตเท่านั้นนะครับ ซื้อสินค้าเลยครับเอาเกลือเฉยเลยครับ แล้วดูรอบ2นะครับ เอาเกลืออีกแล้วครับ ซื้ออีกรอบแล้วกัน โอเคครับได้แล้วครับของรางวัลนะครับ รหัสก็มาแล้วนะครับ ได้ไวมากเลยครับ นี่คือ ID ที่เราได้มานะครับ เป็นผลเสือ skill ครบนะครับ มีดาบคู่หมัดครบด้วยครับ คุ้มที่สุดแล้วครับร้านนี้ครับ ใครอยากสุ่มตามแค่ครั้งละ 9 บาทเท่านั้นครับ เข้าลิงก์ใต้คลิปเลยครับ เว็บ Blox fruit-zone เท่านั้นนะครับ
ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง EDL Gamer เลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruit อีกเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้ก็มี ID ฝากแจกมาแจกนะครับ เป็น ID Level 2400 นะครับ ID Level ตันนะครับ โหดนะครับสำหรับ ID นี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่พี่จะแจกก็ฝากเพื่อนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ พี่ทำการแจกทุกวันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เวลาพี่ลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น ID ฝากแจกของพี่คนนี้นะครับเนี่ยครับเขาเอา ID มาแจกหลาย ID นะครับสำหรับคนนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่นำ ID มาแบ่งปันกันนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ ID นี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ พี่จะทำการทิ้งรหัสไว้ในคลิปนะครับ ก็พยายามดูให้จบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ พี่จะทิ้งรหัสไว้ให้ทีละตัวนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากฝากแจก ID ก็ติดต่อมาได้ที่แฟนเพจเลยนะครับ ใครที่อยากแจก ID มี ID เบื่อแล้วไม่อยากเล่นนะครับ เอามาแบ่งปันคนอื่นได้นะครับ โอเคครับนะครับของก็จะมีประมาณนี้ครับโหดอยู่นะครับสำหรับ ID นี้ครับ ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่ทิ้งรหัสไว้ในคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม